ตัดอะตอมของเรา เครื่องมือเก่าๆของเรา นี่เครื่องตัดอะตอมเหงามีไว้ทำไม มีไว้ตัด นี่อัดยางนะครับ ตัดยางตัดนี่เครื่องตัดอะตอม สำหรับไว้บีบอัด ตัดยางก็ได้ ตัดอะไรก็ได้นะครับ เราก็เอามาตัดยางซะเลย เป็นไง เป็นยังไง เป็นยังไงครับ เป็นยังไง เป็นยังไง
<chuckles>
นี่
พี่ลองให้หนูทำบ้างสิ
ทำ ฮะ มันต้องกด
มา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 
อย่างนี้
กดยังไง ยังไงนะ
กดอย่างนี้ปุ๊บ
แล้วก็กด
กดแล้วก็กดอย่างนี้ด้วย
โอเคมา
กดพร้อมกันนะ นะครับ นี่เป็นเครื่องตัดอะตอมนี่นะครับ เปลี่ยนระวังมือนะ กดมันต้องกดที่หัว พร้อมกันเหมือนกดสวิตช์ กดหัว <laughs> รู้จักหัวไหม
นี่เหรอ
ไม่ใช่ กดพร้อมกัน แล้วก็ดึงไอ้เนี่ยอันนี้ลงโอเค แล้วกดพร้อมกัน
ไม่ลงอ่ะ
กดสิ กดพร้อมๆกัน
กดแล้ว
มันต้อง
คืออะไรวะ
นี่มันคือสวิตช์มันตรงนี้เนี่ย สวิตช์มันอยู่ตรงนี้
นี่ไง
ต้องกดพร้อมกันไง มันเป็นตัว
อันหนึ่งสองสาม
save มือ กดให้พร้อมๆกันน่ะ พร้อมๆกัน
ก็พอกันอยู่
นี่ เดี๋ยวเธอดูทำนะ นี่ดูพี่ทำ
เดี๋ยวเอาอีกขออีกครั้งนะ
กดแล้วก็ค่อยๆกดลงสไลด์ลงให้เหมือนกันอ่ะ
มันไม่ลงอ่ะ
ค่อยๆดิ อย่าใช้ความรู้สึกว่านะ
ปุ่มอะไรยังไม่เห็นมีปุ่มเลย
มันเป็นคือปุ่มนั่นแหละ มันอยู่ตรงนั้นแหละ นี่เครื่องตัดอะตอมใช้งานง่ายๆมากเลยครับ สังเกตผมกับเขา โอเคมา ลองพี่สิ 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 นี่ อย่างนี้เนี่ย จับอย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็สไลด์ซ้ายขวาได้ อันนี้เป็นเครื่องมือช่างนะครับ เอาใหม่นะ เอาถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่นะ